เมาส์สีขาววางกับอะไรก็ดูสวยไปหมด Onikuma Yuki สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมแอดมินโออีกแล้วนะครับ จากเพจ Onikuma by soulstone นะ วันนี้ผมมากับเจ้านี่เลย เมาส์ของ Onikuma นั่นเองเป็นสีขาวนะครับ ตัวนี้ชื่อรุ่นว่ายูกินะสำหรับคนที่ชอบแบบสาย clean สายแบบขาวๆ จัดโต๊ะคอมสวยๆ อย่างเงี้ย ผมว่าตัวนี้แหละเหมาะเลยที่จะเอาไปใช้งานนะครับ เดี๋ยวไปดูด้านในกล่องกันดีกว่าว่าความสวยงามตัวเป็นๆตัวจริงๆของเมาส์ตัวนี้นะเป็นยังไง หลังจากแกะกล่องกันออกมาแล้วนะครับสำหรับเจ้า Onikuma Yuki ตัวนี้นะ นี่ อย่างแรกเลยคือไฟของเขา โดดเด่นมากๆ เป็นไงฮะ ด้านหน้าก็ยังมีไฟให้นะครับ นี่เห็นไหมตรงนี้ นี่เลย ก็สำหรับเจ้าเมาส์ยูกิตัวนี้นะครับ สามารถปรับ ดี พี ไอ ได้สูงถึง หกพันสี่ร้อย ดี พี ไอ นะครับ สามารถไปปรับกันได้ที่ซอฟต์แวร์ก็ได้นะครับ หรือว่าปรับตรงปุ่มตรงนี้ก็ได้เนาะนี่มันจะมีปุ่มกำหนดไว้อยู่ สามารถกดปรับ ดี พี ไอ ได้เลยนะครับ สายยาว หนึ่งจุดห้า เมตร เหลือๆก็เลยเวลาเราไปเสียบกับอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ของเรานะครับ เป็นสายถักเนาะก็มีความแข็งแรงทนทาน หรือว่าใครอยากจะปรับ macro ก็ปรับได้นะครับในซอฟต์แวร์นะไปหาปรับกันได้เลยตั้งค่าปุ่มตั้งค่า สิ่งที่เราต้องการจะเซตไว้นะครับในการตั้ง macro นะก็ไปดูกันที่ซอฟต์แวร์ของเจ้า Onikuma มาถึงเรื่องของไฟไฟ RGB ตัวนี้ปรับได้ทั้งหมด เจ็ด แบบด้วยกันนะครับ สามารถดูได้ในซอฟต์แวร์เนาะชอบแบบไหนก็ไปเลือกปรับกันได้ มันจะมีตั้งแต่แบบไล่เฉดสีไฟกระพริบ เป็นแบบชีพจรอะไรอย่างเงี้ยคือก็จะเยอะมากๆ หรือว่าจะเป็นแบบสีรุ้งแบบที่ผมเปิดอยู่ตอนนี้ก็ตั้งค่าได้เหมือนกัน ปรับความไวความช้าได้นะครับในการเปลี่ยนสีไฟนะ ค่อนข้างจะปรับได้เยอะเลยทีเดียว ก็สำหรับใครที่อยากได้เจ้า Onikuma Yuki Gaming Mouse ตัวนี้นะครับ ราคาอยู่แค่ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะฮะ หาซื้อได้ที่ร้านค้า ไอ ที ชั้นนำทั่วไปได้เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเอ่อ Banana ไอ ที ไอ ที City Advice เจ ไอ บี นะครับ หรือว่าจะเป็นช่องทางออนไลน์ Shopee Lazada เนี่ยก็หาซื้อได้เหมือนกัน ในชื่อร้านของ Onikuma Thailand นั่นเอง ซึ่งถ้าซื้อจากทางเราเนี่ยเรามีประกันให้เลยนะครับ นี่สัญลักษณ์นี้เหมือนเดิม สอง ปีเต็มๆนะครับ รับประกันไปเลย สอง ปี ถ้ามีปัญหานะครับ เปลี่ยนตัวใหม่ให้ทันทีไม่มีการซ่อมนะครับ เราเปลี่ยนตัวใหม่ให้ทันทีไม่มีซ่อมนะครับ ก็สำหรับใครนะครับที่อยากได้เจ้าตัวนี้ไปตกแต่งห้องตกแต่งโต๊ะคอมนะครับ ก็สามารถหาซื้อกันได้เลยสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนกับเจ้า Onikuma Yuki ตัวนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าว่าผมจะรีวิวอะไรให้กับทุกคนได้ดูกันอีก เอาไว้เจอกันครับ อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดไลค์เพจ Onikuma by soulstone ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ